โอเคนะครับ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BANK BANK นะครับผม วันนี้เนี่ยตามปกคลิปชื่อคลิปนะครับวันนี้จะมารีวิวบอส CEO นะครับเป็นเกียร์ใหม่นะครับเป็นบอส CEO ติดเกียร์เงานะครับ skill โดนแน่นอนนะครับผมก็วันนี้จะมาดูว่าเมื่อบอส CEO ได้เกียร์นี้เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะติดเวอร์วังหรือเปล่านะครับ ก็ผมเนี่ยจะพยายามสำหรับเกียร์ชิ้นนี้นะผมอาจจะพยายามรีวิวให้กับตัวป่วนนะครับผมจะไม่ใส่ตัว damage นะครับผมเพราะผมมองว่าสำหรับผมตัว damage นะ ถ้าใส่เนี่ยมันจะมีผลเยอะสุดกับตัวธาตุเสมอครับ ถ้าเจอกับตัวชนะธาตุเกมนี้อ่ะมันจะมีค่าเรียกว่า อัตราการแม่นยำธาตุอยู่ เกมนี้จะมีอัตราการแม่นยำธาตุอยู่เมื่อเราเจอธาตุที่เราชนะเนี่ยมันจะมีค่าแฝงที่เรียกว่าค่าแม่นยำธาตุครับ นะครับในเกียร์มันจะมีบอกอยู่เหมือนกันในเกียร์มันจะมีค่าบวกค่าแม่นยำธาตุเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งใน Ranger มันก็มีอยู่เหมือนกัน นะครับผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเจอธาตุที่เราชนะทางอ่ะมันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ยังไงมันก็ยิงโดนอยู่ดีนะครับสำหรับผมตัว damage เลยไม่ค่อยอยากใส่เท่าไหร่นะครับผมก็แล้วแต่ใครจะคิดยังไงนะอาจจะใส่ตัว damage อาจจะดีก็ได้ไม่ดีก็ได้แล้วแต่คนแต่ผมเนี่ยจะเน้นใส่ตัวป่วนนะครับซึ่งรอบก่อนที่ผมรีวิวเนี่ย เป็นเจ้าดาวินชีครับที่รีวิวไปก็แน่นอนครับติดดีมากติดทีมผมยาวผมเอาติดทีมยาวๆเลยนะก็วันนี้เนี่ยก็ติดทีมนั่นแต่ว่าเกียร์สลับนิดนึงนะครับเป็นชิ้นนี้ก็ไม่รู้จะติดดีหรือเปล่านะดาวินชีแต่น่าจะไม่ค่อยติดแหละครับวันนี้จะมาดูที่บอส CEO มากกว่าก็เลเวลเนี่ยอยู่ที่140เองนะครับผมแล้วก็เกียร์เนี่ยก็อ่อนมากนะครับผมก็ เกียร์เนี่ยตามนี้เลยนะครับผมก็อ่อนมากๆครับแต่ว่าจะมาลองดูกันว่า มันจะติดดีหรือเปล่าเพราะว่าด้วยความที่พอเลเวลมันน้อยครับเลเวลน้อยเนี่ยมันใช้เวลาในการ cooldown อ่ะอยู่ที่ประมาณ12วิแสดงว่าตัวจะออกมาได้น้อยมากดังนั้นเราจะได้เห็นประสิทธิภาพมันเต็มที่แล้วถ้ามันติดปั๊บเนี่ยมันติดดีหรือเปล่า นะครับทีมผมใช้ตามนี้เลยนะครับผมปรับเกียร์ใหม่ทีมเยอะ นะครับผมเดี๋ยวมาลองใน PVP กันง่ายๆนะครับลองใน PVP เลยดีกว่าเพราะว่า ในสถิติหลักอ่ะมันโดนง่ายอยู่แล้วครับมันยึดอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับเราไปยึดที่ PVP ดีกว่านะครับผมก็มายึดกันว่ามันจะติดดีหรือไม่ นะครับวันนี้เป็นวันต้นลีกนะผมยังไม่ได้ไต่เลยรู้สึกว่าผมได้ไต่ไปนิดเดียวนะก็ลีกก็ค่อนข้างจมเลยนะพอลีกส่วน BPVP เนี่ยผมเปิดไปแล้วนะครับแต่ว่าผมน่ะอัดคลิปไว้แล้วแหละแต่ว่าไฟล์มันเสีย <laughs> ก็เลยเสียคลิปฟรีเลย ผมเปิด 400B นะได้ชิ้นนี้มานะ ก็โอเคนะก็ได้คีย์มาก็โอเคนะก็แต่ยังไม่ได้เกียร์ใหม่แล้วก็ ทีหลังจะไม่สะเพร่าแล้วจะพยายามเคลียร์พื้นที่ในเครื่องเอาไว้เพราะว่าไฟล์มันเสียเพราะว่าพื้นที่ในเครื่องมันน้อยนะครับทำให้ไฟล์เปิดไม่ได้ นะครับผมไม่ได้เคลียร์พื้นที่เอาไว้ ก็นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับเดี๋ยวไปดูที่ skill บอส CEO ก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบอส CEO นะครับ skill แรกเป็นการยกเลิกทักษะอมตะและเปลี่ยนฝั่งศัตรู7วิอันนี้ค่อนข้างเป็นเกียร์เป็น skill signature ของบอส CEO เลยถ้าเกิดมันเหมือนกับเจมมืดนะครับ ดึกตอนนี้ skill มันก็ติดเกือบความแม่นเกือบเท่าเจมมืดละอยู่ที่ว่ามันไล่ skill ช้าครับพอมันไล่ skill ช้ามันก็เลยดูไม่ต่อเนื่องครับแล้วก็ skill มันเนี่ย แข่งได้7วิครับก็เลยไม่ได้ดูแข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นนะครับส่วน skill 2เป็น skill buff ที่ค่อนข้างดีนะครับใช้ skill นะครับแม่นทักษะนะครับแล้วก็ในการโจมตีก็ถือว่าโอเคนะครับส่วนความสามารถในเปอร์แรกเป็นทางด้านของฟื้นฟูแร่ก็คือตายก็คือแร่นะครับผมแล้วก็ตัวหนืดนะครับความสามารถอีกความสามารถหนึ่งซึ่งก็ผมไม่ค่อยใช้หรอกผมใช้ตัดแร่นะครับผมไปดูใน PVP กันดีกว่าครับ ไปดูกันเลยนะครับว่าจะติดดีไหมนี่เป็นการทดลองตาแรกเลยนะครับผม เป็นการทดลองตาแรกเลยคือมาทดลองพร้อมคนดูทุกคนเลยนะเอาไปเจอกับทีมนี้ครับก็น่าสนใจครับสำหรับทีมนี้ก็มีทีมที่ ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามันจะติดดีหรือเปล่าสำหรับบอส CEO ทุกคนรอดูครับ มันจะติดเลยหรือเปล่า ยังไม่ติดครับถ้าติดมันจะ นี่ไงติดแล้วโอ้โห โอ้โห ติดดีมาก โอ้โหเฮ้ยติดดีสุดๆนี่ครับทุกคนโอ้โหติดดีเป็นเจมมืดเลย <laughs> โอ้ยแต่ว่าทีมนี้ Ranger ออกมาน้อยครับ อาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ ทีมคนนี้ Ranger เขาออกมาน้อยครับเลยดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับแต่ก็ติดดีนะติดดีมากเลยนะติดยกแถวเลย ตั้งแต่ได้โทวะมานี่คือยืนค้ำดีมากสำหรับโทวะ ค่อนข้างเป็นตัวค้ำที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผม ยืนแบบยืนนานเลยนะมีกรอบเลือด 400% นะครับก็ยืนนานพอตัวเลย นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ เดี๋ยวหาทีมที่แบบมัน เพราะว่าเห็นประสิทธิภาพเต็มที่สักหน่อย โอ้ทีมนี้ไม่ธรรมดาครับ เกมนี้นี่คือแบบทำให้ดาวินชีผมใช้งานไม่ได้แน่นอนนะเพราะมีเจ้า มูลหมอดูแต่ก็จะมาลองดูกันนะครับเพราะว่า signature ของวันนี้เราจะเป็นบอส CEO นะครับ มาดูกันว่าจะติดดีหรือเปล่านะครับผมจะ มองไปที่ทีมฝั่งตรงข้ามอย่างเดียวเลยนะผมจะมองที่หน้านี้อย่างเดียวเลยว่ามันจะติดดีไหม โหยไม่ติดเลยอ่ะ นี่ไงติดแล้วโอ้โห โอ้โห ไม่ใช่แบบ cooldown Ranger มันน้อยเลยแหละโอ้โห ดูดิครับทุกคน ติดดีมาก ที่ของผม cooldown Ranger มันเยอะด้วยแหละสำหรับบอส CEO ก็เลยออกมาได้น้อยก็เลยอาจจะบางทีก็อาจจะเห็นประสิทธิภาพน้อยนิดนึงแต่ว่าเวลามันติดสักทีน่ะยกแผงนะผมบอกไง <laughs> ติดยกแผงอ่ะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอยู่ไม่ธรรมดาอยู่บอส CEO ครับ สงสัยผมต้องหาได้สักชิ้นแล้วแหละ ดูทรงแล้ว <laughs> ต้องหาได้สักชิ้นเลยสำหรับดาบที่ยูมันจีนะเอามาใส่บอส CEO นะเฮ้ยผมว่ามันโอเคผมว่ามันโอเคเลยนะสำหรับผมเนี่ย อุ้ยทีมนี้ โอ้โห ลองดูครับ โหดมาก ไป หรือจะติดดีหรือเปล่านี่ไงก็เริ่มติดแล้วนะ หรือเปล่าเริ่มติดหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูที่ทีมฝั่งตรงข้ามอย่างเดียวเลยนะ damage ทีมผมจะหนักหน่อยนะ ในเรื่อง damage ทีมผมเนี่ยจะไปทางหนักหน่อยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยปรับเกียร์ใหม่ให้เป็นทาง damage ไปเลย นะครับผมก็ แต่ก็ไม่ได้ติดบ่อยขนาดนั้นนะเอาจริงๆก็ไม่ได้ติดบ่อยขนาดนั้น พอถามว่าติดไหมก็ติดแหละ แต่ไม่ได้ติดบ่อยขนาดนั้นครับ นะครับเพราะด้วยความที่มันมีโอกาสแค่24 เปอร์นะครับแต่ถ้าติดนี่คือยกแถบจริงๆนะถือว่าค่อนข้างโอเคเลย ค่อนข้างเป็นอะไรที่โอเคมาก นะครับผมเจอทีมนี้ไม่เล่นด้วยดีกว่า <laughs> เจอทีมชื่อแบงค์เหมือนกันเลยแต่เราไม่ตีแล้ววีคนี้ผมจะไม่ค่อยตีคนไทยเท่าไหร่นะครับไม่ตีเลยดีกว่านะครับแต่ถ้าเจอคนที่แบบเขามาตีผมอย่างเนี้ยผมก็จะตีกลับนะครับถ้าจำชื่อได้นะ ทีมนี้มาลองดูกันมีเซลลี่ตัวนี้ด้วยนานๆเจอทีเนาะ เป็นตัวที่นานๆเจอครั้ง นะครับผม ลองดูกันครับรอบนี้จะติดดีหรือเปล่าเดี๋ยวผมซูมไปตรงนี้เลยดีกว่า มาถึงก็ติดเลย แต่ว่าไม่ได้ติดไอ้นี่นะไม่ได้ติดความสามารถของเกียร์ถ้าติดความสามารถของเกียร์เนี่ยมันจะไปแบบทั้งแผงเลย มันจะแบบโดนทั้งแผงเลยมันจะแข็งทั้งแผงเลย เฮ้ยนี่ไงโอ้โหนี่ไงติดแล้ว <laughs> โอ้โหทุกคนดูดิเจมมืดดีๆนี่เอง เจมมืดดีๆนี่เองเลย โหดูดิทุกคนดูมันติดดิ โอ้โห นี่แหละของจริง นี่แหละของที่ต้องการ นี่แหละมันต้องติดอย่างนี้ โอ้โหดูมันติดดิ เจมืดดีๆนี่เอง <laughs> บอกเลยว่าเจมืดดีๆนี่เอง โหติดโหดมาก โห ติดดีสุดติดดีมากๆเลยครับใส่เกียร์ทินนี้ โอ้โห ก็ เดี๋ยวไปลองกับ เพื่อนสักคนดีกว่าดูน้องที่ใครดี เอาเป็นคนที่ไม่ได้โหดมาก นะครับผมเอาใครดีเนี่ยทีเคเรนเจอร์แล้วกันใส่ตัวบินปะเนี่ย ทีมพี่เขานี่คือ เรียกว่าโหดอยู่แล้วเนาะมืดเยอะด้วยก็ บอสซีโอเราจะได้ทำงานเต็มที่ <laughs> มาดูกันว่าจะติดดีหรือเปล่านะครับผม โอ้ติดดีครับก็ยังติดดีครับ มันโยนถึงสุดแมปเลยนะเมื่อกี้ อ๋อถือว่าโอเคอยู่ถือว่าโอเคอยู่ นะครับผม ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเดี๋ยวรอดูอีกทีว่าโอ้โหดูดิทุกคน เห็นมาเมื่อกี้ ปั๊บเดียวติดยกแถบเลย skill เดียวติดยกแถบเลย รู้ติดยกแถบอีกไหม ไม่มี ranger ติดยกแถบแล้วครับ <laughs> แต่เมื่อกี้ครับติดทีเดียวแบบทั้งแถบเลยครับเมื่อกี้ โหถือว่าเอ้ยถือว่าโอเคครับเกียร์ชิ้นนี้ถือว่าโอเคเลย ผมถือว่าโอเคเลยเกียร์ชิ้นนี้ ก็จบแล้วนะการรีวิวนี้ก็ติดดีครับใช้ดีเลย นะก็เรียกว่าใช้ดีมากเลยนะสำหรับเกียร์ชิ้นนี้นะ โอเคก็ใครคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์กันได้ นะครับใครมีก็ลองใช้ได้นะครับค่อนข้างเกรียนเลยนะเกียร์ชิ้นนี้ผมว่าค่อนข้างเกรียนเลยนะเป็นเกียร์ที่ผมว่าค่อนข้างเกรียนเลย นะครับพลิกชีวิต Ranger เลยคือบอส CEO เนี่ยเอาจริงคือมันไม่ได้ติดดีขนาดนั้นเอาตามจริงคือมันติดดีแหละแต่มันไม่ได้ติดดีทุกตัวแต่พอมีเกียร์ค่านี้เข้าไปอ่ะมันทำให้ skill โดนแน่นอนเลยแบบมันไล่ทีอ่ะยกแผงเลยอ่ะคือมันติดทียกแผงเลยซึ่งมันติดดีมากนะครับก็ ลาไปแล้วครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มารีวิวเท่านี้นะครับขอคลิปวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยอยากให้รีวิวตัวอะไรก็บอกได้นะครับแต่ตัวป่วนทีมผมเนี่ยมันมีไม่เยอะไง ก็ อาจจะลองกับมูนเยลลี่ก็ได้นะครับผมอาจจะลองนะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าคลิปจะมาวันไหนหรืออาจจะลองกับตัว damage สักตัวนึงซึ่งผมก็เคยลองกับเอลซ่าแหละมันก็ดูไม่ค่อย work เท่าไหร่มันติดดีนะแต่ว่ามันไม่ตายอ่ะด้วยที่มีค่าต้าน skill รองรับอ่ะในเกมมันมีค่าต้าน skill รองรับครับต่อ ไม่มีเจาะต้านแต่ว่า buff ต้านในเกมมันมีเยอะครับตัวละครมี buff ต้านพวกดัตพวกดาวินชีก็ยังมี buff ต้านครับ หลายตัวที่มี buff ต้านเยอะเยอะมากครับตัวใหม่เซซึนะก็มี buff ต้านดาวแสงก็มี buff ต้านในเกมมี buff ต้านเยอะแยะนะครับผมดังนั้นใส่ตัว damage ไม่คุ้มเอาจริงๆคือใส่ตัว damage ไม่คุ้ม มองผลได้แค่ตัวชนะธาตุซึ่งตัวชนะธาตุมันมีค่าผมบอกไปแล้วมันมีค่าแม่นยำธาตุอยู่นะครับผมมันจะมีผลกับตัวแม่นยำธาตุก็คือไม่ใช่มันจะมีผลกับพวกที่แบบเสมอธาตุ พอเจอพวกเสมอธาตุมันก็จะยิงแม่นๆหน่อยนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ตายในทันทีครับ ผมเลยแนะนำให้ใส่ตัวป่วนมากกว่าพวกดาวินชีบอส CEO อะไรนี้นะครับถ้าใส่เจมเมอร์เนี่ยผมไปเห็นคนใช้มาแล้วนะครับเห็นคนในกิลใช้แล้วก็มารีวิวมาลองนี่โอ้โห แข็งเป็นแถวตั้งแต่หน้ายันหลังโคตรโกงเลยก็คลิปวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ